น่านนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางนะคะ ออกมาจากน่านแล้ว
สูงเม่นสูงเม่น
ถึง สูงเม่นแล้วค่ะ รถติดไฟแดงอยู่ เมื่อกี้ว่าจะไลฟ์สักชั่วโมงก่อนละ พอดี อยู่ๆก็คลื่นไส้เฉยเลย ก็เลยกินยาแล้วก็นอนแป๊บหนึ่ง ไปเที่ยวน่านคราวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเลย แต่ว่าฟ้าครึ้มตลอดนะ วันนี้ไปที่ ตอนเช้านี่เราไป วัด เที่ยววัดกันค่ะ วัดที่ไปก็มีวัด วัดเขาน้อย วัดเขาน้อยปรากฏว่า หลวงพ่อที่แบบ นั่ง ไม่ใช่ ที่ยืน ที่ปรางยืนนะคะ ที่หันหน้าไปจะมองเห็นเมืองน่านนะคะ เขากำลังบูรณะค่ะ ทุกทีเราจะเป็นเห็นเป็นองค์สีทองเนาะ ยังไม่ได้ปิดทองเลยค่ะ เป็นองค์สีดำอยู่ตอนนี้ แล้วก็ วัดนี้นะคะ มีคนเอาแมวมาทิ้งไว้ให้พระเลี้ยง โอ้ ประมาณ8ตัวได้ค่ะ เยอะมากแมววัดเนี้ย แล้วก็ เสร็จแล้วก็มาเที่ยววัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์ก็สวย มี ภาพวาดที่เป็นแบบ ของโบราณนะคะ ที่มีกระซิบรักเมืองน่านนะคะ แล้วก็ นั่งรถรางค่ะ นั่งรถรางก็สนุกดีนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนมาก ลมพัดเย็นดี ก็ไปเที่ยววัดต่างๆ มีวัดหนึ่งที่เป็นแบบ อะไรนะ เป็นพระแกะสลัก เป็นแกะสลักด้วยไม้อะค่ะ สีดำสวยเชียว มีลิฟต์ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติ คนเฒ่าคนแก่นี่ก็ขึ้นได้ หลวงพ่อเขาเพิ่งทำลิฟต์ให้ขึ้นไปไหว้พระ สวัสดีค่ะ วัฒนี ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้างนะคะ ตอนนี้ไปเที่ยวน่านมาค่ะ ตอนนี้ระหว่างทางนะคะ ที่น่านนี่โห ไปหน้าฝน ไม่เคยไปหน้าฝนเลยค่ะ เคยไปแต่หน้าหนาว หน้าหนาวคนมันจะเยอะมากเนาะ แต่ว่าพอหน้าฝน โค สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้างนะคะ กำลังเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปเที่ยวน่านมา เอ้ย เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวน่านมานะคะ โค แปลว่าอะไรนะ โค ไปเที่ยวน่านมาแล้วก็แบบ ที่ประทับใจมากๆเลยก็ที่สปันค่ะ สปันจะมีแบบ คาเฟ่ นะคะ อยู่บน แล้วก็จะเป็นแบบ ชื่อหยุด คาเฟ่หยุดเวลาค่ะ หยุดเวลาจริงๆ อะโวคาโดปั่นอร่อยมาก แล้วก็ที่ ก่อน ไอ้ตรงสันติภาพนะคะ มันจะมีคาเฟ่แล้วก็มีที่พักให้ด้วยนะคะ อะไรม่วงๆนะป๋า ลืมอีกแล้ว <chuckles> ม่อนกิ่วม่วงค่ะ ม่อนกิ่วม่วงไปใช้ได้เลยนะคะ วิวสวยสวย ม่อนกิ่วม่วง มนสวัสดีค่ะ กล้องมัวจริงเหรอคะ อ้าวเวรกรรม ขอโทษนะคะ เขาบอกว่ากล้องมัว ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ กล้องไม่มัวหรอก กล้องอาจจะไม่มัวเลย เราก็ตาลายด้วย ขอโทษนะ
อยู่ในรถแบบมืดอะ
ไม่นะ อาจจะมัวจริง เพราะว่า พอดีตอนแรกเราก็ตาลาย แจ่มขึ้นหรือยังคะ <chuckles> ขอโทษนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูให้อีกทีนึง ชัดขึ้นหรือยังคะ เออ ทำไมกล้องมัว ทำไมกล้องมัว เกิดอะไรขึ้น หรือว่าอยู่ในรถเกี่ยวกันไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ ดีขึ้นหรือยังคะ กล้องหายมัวหรือยัง สงสารคนดูจังถ้ากล้องมัว กล้องมัว ถ้า ฝากกดติดตามช่องบ้างนะคะ ถ้าใครติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปดูช่องด้วยค่ะ ช่วยกัน เอ๊ะ ทำไมกล้องเรามัวล่ะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี เราก็นึกว่าเราตาลาย วันนี้นะคะ ไปกิน เขาเรียกว่าอะไร ขนมหวานของเมืองน่านด้วยค่ะ อร่อยอร่อย แล้วก็เขาก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยบ้านเขาอะ ยังมัวอยู่ไหมคะกล้อง ตาลายอะ นี่นะคะดูวิวข้างทางเรา มันจะแบบฟ้ามันจะเป็นสี มันไม่มีแดดเลยค่ะ หายมัวหรือยังคะ โอ๊ยขอบคุณมากนะคะ สำหรับคนที่ติดตามอะเราอยากติดตามกลับอะเราก็จะฝากเข้าไปเม้นต์ในวิดีโออะไรก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ลืมชื่อนะคะ จำ อาจจะจำไม่ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเคยแบบแคปหน้าจอถ่ายแคปหน้าจอแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดีกันเนาะ <chuckles> สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมานะคะ ดูสมาชิกเรา หลับไป2 92ค่ะ พาหนุ่ม92มาเที่ยวด้วยกับสาว87คนขับก็64แล้ว คนพูดอยู่นี่ก็59 <chuckles> มีแต่อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ <chuckles> หัวเราะ <chuckles> ยังมันหายมัวหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหาดูผ้าเช็ดแว่น คือ ภาคเหนือนี่มันดีเนาะ มันดีตรงที่แบบ ระหว่างทางมันสวยค่ะ หนูอายุ <chuckles> ขำจังเลยอะหนูอายุ9ขวบ <chuckles> เดี๋ยวนะ โถลูก โถลูกอายุน้อยจัง โอเค อายุเป็นเพียงตัวเลขลูก เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเช็ดแว่นเอ๊ยเช็ดกล้องอีกนะ ทำไมกล้องมันมัวล่ะ อ๋อหายมัวแล้วเหรอ หายมัวแล้วใช่ไหมคะโอเค โอเคหนูอายุ9ขวบเหรอเออคุยกับเด็ก9ขวบก็ได้น่ารักดี9ขวบนี่อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรลูก อยู่จังหวัดอะไรคะ ต้องเรียกคุณยายไหมเนี่ย ถ้าเรียกยายมิ้มอะเนาะ หนูอยู่จังหวัดอะไรคะ คะลูก 9 ขวบนี่ อ้าว เรียกป้าก็ได้มั้ง <chuckles> โอเค เรียกยาย <chuckles> หายมั่วแล้ว โอเคค่ะ หนูอายุ เอื้อยหนู อายุ 25 ปี อ๋อ เอื้อย เอื้อยคือใครอะ หนู โอ้ อยู่จังหวัดละ อยู่ลาวเหรอ โอ้ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักสาวลาวนะคะ สาวลาวสวยนะ ใช่ไหม โอ้ อยู่ไกลจังลูก หนูชื่อว่าอะไรอะ วัฒนีเหรอ วัฒนีอภิวงศ์ใช่ไหม ชื่อวัฒนีอภิวงศ์ใช่ไหมลูก อยู่จังหวัดเฟืองอยู่ลาว โอ้ย ดีจัง เคยมาเที่ยวไทยไหม <chuckles> หนูเคยมาเที่ยวไทยหรือเปล่า อยู่ชั้นอะไรแล้วอะ ฮะ ช่องเราทำไมมีแต่เด็กๆน้อยๆมาดู <chuckles> ขำจัง ขำที่หนูบอกว่าหนู9 ขวบนี่แหละ แต่คุยกับเด็กก็น่ารักดีเนาะ ทำช่องมานานหรือยังคะ เห็นแล้ว เงียบไปแล้ว ตอนนี้อยู่จังหวัด อ๋อ เอื้อยเฮาอายุ 25 ปี แฟนสาวแต่งงานแล้ว อายุ 27 ปี อ๋อ ไม่ใช่สาว หนูเป็นผู้ชาย อ๋อ หนูเป็นผู้ชายเหรอ เดี๋ยวนะลูก เอื้อยคือพี่เหรอคะ เพราะหนูบอกหนู9 ขวบอะ <chuckles> สวัสดีลูก ถ้าผู้หญิงผู้ชายก็อายุน้อยมากเลย เพราะว่าอันนี้เท่าไหร่รู้ไหม 59 อีกปีหนึ่งก็เกษียณละ แล้วดูคนข้างๆ 90 ไม่เคยเลย แต่ให้พี่น้องเหงาอยู่ อ๋อ ไม่เคยมาเที่ยวไทยเหรอ ต้องหาโอกาสมาเที่ยวไทยนะ เมืองไทยน่าเที่ยวค่ะ กล้องหายมัวยัง ข้างนอกมันจะแบบ ฝนมันจะตกแล้วเนาะ อยู่ป.4 โอ้โห โอ้โห เด็กป.4 เด็กป.4 เออ <chuckles> <chuckles> เมื่อกี้นะคนมาเยอะๆเยอะแยะ โอเค เออจริงๆลาวกับไทยพูดภาษาเหมือนกันใช่ไหมลูก คะ พูดเหมือนกันไหม ตะกี้เอ โดนแบนเพราะว่าไม่รู้โดนแบนมา คืออะไรเอ่ย เออ คืออะไรเอคืออะไรลูก ตะกี้เอง นี้สองมือสองเก่าโดนแบนเพราะว่า ไม่รู้โดนแบนหา ไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ หนูคือคนอีสานโอเค คนอีสานจังหวัดอะไร <chuckles> หนูคือคนอีสานหนูจังหวัดอะไร ก็เมื่อกี้หนูบอกหนูอยู่ลาวอะ อยู่ลาวนั่นหมายถึงว่าพี่ใช่ไหม อยู่จังหวัดอะไรคะบอกใหม่สิ อันนี้ยายอยู่จังหวัด พิษณุโลก ตอนนี้ไปเที่ยวน่าน แล้วก็กลับแล้ว ขณะนี้นี่เวลา 4 โมงเย็น <chuckles> 4 โมงเย็นเนี่ยเห็นทางไหมลูก ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วเนาะก็ อยู่ระหว่างทางนะทางสวยๆ นี่นะคะดูทางลูก ดูทางนะ มันจะเป็นแบบว่าวิวทิวทัศน์สวยมาก หนูชื่ออะไรล่ะบอกชื่อมาเร็ว วัฒนีอภิวงศ์ สวัสดีค่ะ พูดเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันก็คือเอื้อย เอื้อยคือเอื้อยแปลเป็นไทยว่าอะไรคะ คำว่าเอื้อยแปลว่าพี่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องไป search ดูละ29เฮาตะกี้เห็น อ๋อ แล้วมาเปิดซัมเมอร์ โอเค หมายถึงว่าเดี๋ยวนะเรามีความรู้สึกว่ากล้องมัวอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่มัวแล้วใช่ไหม ดูวิวแป๊บนึงนะลูก ทางแถวนี้นะคะจะสวยมาก เห็นปะ อยู่จังหวัดเมืองเฟือง โอเค อยู่จังหวัดเมืองเฟือง ของเราเมืองพิษโลก ของเราอยู่เมืองพิษโลก มาดูทางนะลูก เรียนเรื่องอะไรบ้างคะ อยู่ป.4 นี่เรียนเรื่องอะไรบ้าง ชอบวิชาอะไรที่สุด ของยายเป็นพยาบาล อยู่ห้องผ่าตัด สนุกมาก ทำงานห้องผ่าตัดอะ อยากเรียนพยาบาลไหมคะ เหนื่อยแต่สนุกค่ะ ถ้าชอบนะ Hello อ้าว มาแล้วคุณบิ๊กบอย คุณบิ๊กบอยเป็นยังไงบ้างเมื่อวาน เมื่อวานกลับถึงบ้านกี่โมง เมื่อวานเราแย่ เมื่อกี้เราแบบ หนูชื่อว่าวันอาทิตย์ How are you? I'm fine, thank you. And you? <laughs> How are you? But เมื่อกี้เวียนหัวค่ะ เมื่อกี้สัก2 ชั่วโมงก่อนเวียนหัวคลื่นไส้ เพราะว่าก่อนกลับมาเนี่ย กินเยอะมากไป กินอะไรนะ ของหวานก็คือร้านขนมยายพร โอ้โห อร่อยมากของเมืองน่านนะคะ คนเยอะๆ แล้วก็ขนมอร่อยด้วย แล้วก็สวยด้วย แล้วก็มากินอาหารเหนือเส้นๆ
ข้าวซอย
ข้าวซอย <laughs> ทำไมเราพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เป็นแบบข้าวซอย อ๋อ ทำไมตอนนั้นมันร้อนมาก มันร้อน มันมัวมากเลย อ๋อ ตอนนี้หายมัวแล้วใช่ไหมลูก น้องวัฒนี เพราะว่าตอนนั้นเราก็หูอื้อตาลายด้วยเนาะ เราเวียนหัว แต่เราก็เสียดายเพราะว่าวิวมันสวยมากค่ะ แม่วันนี้คุณบิ๊กบอยฝรั่งมาเลยนะ ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังอะ อ้าว ตอนนี้มัวอีกแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับกล้องเรานะเนี่ย โอ้ย กลุ้มใจ หายมัวหรือยังคะ หายมัวหรือยัง อ๋อ นี่คือชื่อเฟซเรา โอเคค่ะ กล้องเรามัวเหรอ โอ้โฮ สงสารจัง เขาก็อุตส่าห์ดูเนาะ ทำยังไงให้หายมัว อุตส่าห์มีคนมาคุยก็ยังจะมัวอีก กลุ้มใจจริงๆ อุตส่าห์มีคนเข้าคุย อ๋อ วิชาคณิตศาสตร์ ชอบวิชาคณิตศาสตร์เหรอ จริงหรือเปล่า?